สวัสดีครับ ผมบูมสอนเทรดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อหา Paper พี หนึ่ง นะครับสำหรับสอบ IC Plain นะครับ โดย Paper พี หนึ่ง นะครับ จะพูดถึงตราสารทั่วไป โดยเน้นที่ตราสารทุนนะครับ ตราสารหนี้กองทุนรวมนะครับ ข้อสอบตัว พี หนึ่ง นะครับ จะออกทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อ เป็นข้อสอบแบบ สี่ ตัวเลือกนะครับ เกณฑ์ในการผ่านก็คือท่านต้องทำได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต้องได้คะแนนในหมวดของจรรยาบรรณนะครับ สิบสี่ ข้อ สำหรับเนื้อหาในหมวดความรู้พื้นฐานนั้นออกทั้งหมด สามสิบ ข้อนะครับ เนื้อหาในบทนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อหาสำคัญในเรื่องของปัจจัยแวดล้อมของการลงทุนและตลาดการเงินมารับชมกันได้เลยครับ ก็ออก สาม ข้อนะครับ ก็ปัจจัยแวดล้อม การลงทุนนะครับ และตลาดการเงิน เรื่องที่ท่านต้องรู้นะครับ ก็คือความหมายและความสำคัญของตลาดการเงินครับ เรื่องนี้มักจะออกเสมอนะครับ ก็คือความหมาย และความสำคัญ ตลาดการเงินนะครับ ความหมายของตลาดการเงินเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ใช้ในการระดมทุนนะครับ ก็ความหมายมันก็คือเครื่องมือทางการเงิน เพื่อใช้ระดมทุนนะครับ แล้วก็ความสำคัญของมันนะครับ มันก็เป็นกลไกนะครับ เป็นกลไกทำให้การลงทุนมีประสิทธิภาพนะครับ keyword หลักๆของมันก็คือใช้ระดมทุนนั่นเองนะครับสำหรับตลาดการเงินนะครับ ก็คือให้หาว่ามีการระดมทุนการลงทุนให้ดีขึ้น อันนี้ก็คือความหมายและความสำคัญของตลาดการเงิน ทีนี้หัวข้อถัดไปที่ท่านต้องรู้นะครับ ก็คือบทบาทนะครับ หรือว่าผมจะเรียกว่าฟังก์ชันนะครับ เพราะว่าถ้าจำเป็นอังกฤษมันจะง่ายกว่านะครับ ฟังก์ชันนะครับ หน้าที่ของตลาดการเงินครับ ตลาดการเงินเนี่ยมีหน้าที่หลักๆอยู่ หก ด้านครับ อันแรกก็คือ saving นะครับ ก็คือเป็นแหล่งสะสมเงินออมนะครับ ทำให้คนมีเงินออมได้นะครับ อันที่สองนะครับก็คือ liquidity นะครับ เป็นตัวเสริมสภาพคล่องทางการเงินครับ ทำให้คนที่อยากใช้เงินก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ คนที่มีเงินทุนเหลือก็สามารถเอาไปลงทุนให้เกิดประโยชน์ได้ครับ Wealth นะครับ ก็คือใช้สะสมความมั่งคั่งได้นะครับ โดยผ่านเครื่องมือของตลาดการเงินนะครับ ใช้ในการใช้จ่ายต่างๆ ทำธุรกรรมต่างๆ ก็ได้นะครับ Payment อันต่อไปก็คือเครดิตนะครับ เป็นตัวบอกความน่าเชื่อน่าเชื่อถือของบริษัทหรือบุคคลได้ว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน น่าทำธุรกิจด้วยหรือเปล่า น่าคบหาหรือไม่ เป็นตัวบอกถึงความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เป็นตัวกำหนดนโยบายของภาครัฐในการดูแลเศรษฐกิจนะครับ ตัวที่สำคัญที่สุดสำหรับตลาดการเงินเนี่ยก็คือเป็นกลไกในการกำหนดนโยบายของภาครัฐในการควบคุมทิศทางของเศรษฐกิจให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องจำเป๊ะนะครับ ให้รู้ว่าคร่าวๆว่าบทบาทของมันมีอะไรบ้าง เขาอาจจะถามว่าข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของตลาดการเงิน ก็ถ้าไม่ใช่เจ็ดข้อนี้ก็สามารถตอบไปได้เลยนะครับ เนื้อหาต่อไปนะครับที่เน้นย้ำสำหรับบทนี้นะครับ ก็คือ อ่ะขอเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ การเคลื่อนใช้เคลื่อนย้ายเงินทุนนะครับ การเคลื่อนย้าย เงินทุน สาม วิธีนะครับ ที่จริงเนี่ยมันมีการเคลื่อนย้ายเงินทุนมากกว่า สาม วิธีข้างต้น แต่เนื่องจากในหนังสือเนี่ยสอนแค่ สาม วิธีนี้เท่านั้นนะครับ ผมเขียนไว้สีน้ำเงินก็คือเน้นย้ำเป็นพิเศษนะครับ สำหรับหัวข้อนี้เพราะว่ายังไงก็ต้องถามแน่นอนนะครับ หนึ่งข้อนะครับ วิธีเคลื่อนย้ายนะครับ วิธีแรกนะครับ ก็คือ เคลื่อนย้ายเงินทุนโดยตรงนะครับ โดยจะเคลื่อนย้ายจากภาคครัวเรือนหรือผู้มีเงินออมนะครับ ไปยังภาคธุรกิจนะครับ ผมวาดเป็นบ้านนะ ทางซ้ายก็คือภาคครัวเรือนนะครับ ทางขวาก็คือบริษัทนะครับ หรือว่าผู้ต้องการเงินทุนนะครับ การเคลื่อนย้ายโดยตรงเนี่ยก็คือ เงินมาจากผู้ที่มีเงินไปยังผู้ที่มีโครงการดีๆต้องการเงินทุนนะครับ โดยภาคครัวเรือนเนี่ย คนที่มีเงินออมเนี่ยจะให้เงินทุนไปนะครับ กับบริษัท ในขณะเดียวกันนะครับ บริษัทเนี่ยก็จะต้องจ่ายสิ่งตอบแทนมาให้กับภาคครัวเรือนนะครับ อาจจะเป็นหุ้นส่วนหรือว่าดอกเบี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับการทำสัญญานะครับ ก็หุ้นส่วนก็คือส่วนแบ่งในตัวกิจการนะครับ แล้วก็ หรือว่าดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งการระดมทุนโดยวิธีนี้นะครับ มันมีข้อดีคือ ขอพูดถึงข้อดีก่อนนะครับ เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ ของผู้ลงทุนนะครับ ผู้ลงทุนเนี่ยก็จะได้ใช้เงินให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของที่เขาไปลงมากที่สุด เช่นเขาสนใจลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ธุรกิจนี้เขาก็ได้เอาเงินไปลงทุนในอันนี้มากที่สุดนะครับ แต่มันมีข้อเสียนะครับ ซึ่งทำให้มันเกิดการพัฒนาระบบการเงินขึ้นมา มันทำได้ยากนะครับ ที่คนสองคนจะเห็นพ้องต้องกันแล้วรวมระดมทุนกันได้ง่ายๆนะครับ มันจึงทำให้เกิดความยากเกิดขึ้น พอยากเสร็จต้นทุนทางการเงินสูงนะครับ อ่ะ โทษทีนะครับ ตกขอบนะครับ อันนี้คือข้อเสียของการระดมทุนวิธีนี้นะครับ อย่างที่สองก็คือเสี่ยงสูงนะครับ เพราะว่าคนลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญกิจการที่อยากลงทุนดีพอ ลักษณะเด่นของการลงทุนโดยวิธีนี้นะครับ ก็คือไม่มีตัวกลางนะครับ ถ้าโจทย์ถาม ถ้าเงินจากนาย A ไปนาย B โดยตรง โดยไม่ผ่านตัวกลางเนี่ย มันก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายเงินทุนโดยตรงนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบการเคลื่อนย้ายเงินเงินทุนโดยวิธีแรกนะครับ ทีนี้มาดูรูปแบบที่สองนะครับ อันนี้ขีดเส้นใต้นะครับ ว่าไม่มีตัวกลางใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทำด้วยตัวเอง อันที่สองก็คือ เคลื่อนย้ายโดยอ้อมนะครับ ผ่านตัวกลางทางการเงินนะครับ ตัวกลางในการเงินที่เรารู้จักทั่วไปก็คือธนาคารหรือสถาบันการเงินนะครับ โดยที่ภาคครัวเรือนนะครับ อยู่เหมือนเดิมครับ ก็จะมีตัวกลางนะครับ เป็นธนาคารนะครับ หรือว่าสถาบันทางการเงินเนี่ย มาอยู่ตรงกลางเพื่อเป็นตัวเช็คว่าบริษัทน่าลงทุนหรือเปล่า แล้วก็เอาเงินจากผู้มีเงินออมไปลงทุนในบริษัทที่น่าลงทุนนะครับ ก็วาดรูปเป็นรูปบ้านเหมือนเดิมนะครับ วิธีการระดมทุนก็ทำได้โดย ผู้มีเงินออมนะครับ เอาเงินไปฝากธนาคารหรือสถาบันทางการเงินต่างๆนะครับ เงินทุนก็จะเคลื่อนที่มาทางนี้นะครับ โดยที่ธนาคารเนี่ยสัญญาว่าจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ฝากเงินนะครับ เมื่อมีธุรกิจที่ต้องการแหล่งเงินทุนเนี่ยธนาคารเนี่ยจะเป็นตัวกลางในการนำเงินไปปล่อยกู้นะครับ ธนาคารก็จะให้เงินทุนกับภาคธุรกิจไปทำกิจการนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ภาคธุรกิจเนี่ยก็ต้องจ่ายอัตราดอกเบี้ยกับธนาคารนะครับ เป็นผลตอบแทนให้กับธนาคาร การระดมทุนโดยวิธีนี้มีข้อดีก็คือ รัฐบาลเนี่ย มองว่าธนาคารเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เลย มี leverage นะครับ หรือว่าอัตราทด ก็คือธนาคารเนี่ยสามารถปล่อยเงินกู้ได้มากกว่าเงินฝากที่มีนะครับ เนื่องจาก รัฐบาลมองเห็นว่าธนาคารเชี่ยวชาญซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะให้ถึง สิบถึงยี่สิบ เท่าเลยทีเดียวจากเงินฝากนะครับ ดังนั้นเวลาธนาคารล้มมันก็เลยมีปัญหา เพราะว่าเขาปล่อยกู้มากกว่าเงินฝากนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ธนาคารเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในการคัดกรองให้กับเรานะครับ เพราะว่าธนาคารเนี่ยมีประสบการณ์ในการเห็นผู้ทำธุรกิจในรูปแบบต่างๆ เขาก็เลยคัดกรองได้เก่งกว่า เราไปเลือกสรรบริษัทลงทุนด้วยตัวเองเหมือนวิธีแรกครับ อ่ะทีนี้พูดถึงข้อเสียนะครับ ข้อเสียเนี่ยมันก็เกิดจากการที่ธนาคารเก็บดอกเบี้ยจากผู้ จากธุรกิจแล้วก็ให้กับผู้มีเงินฝากไม่เท่ากันนะครับ โดยที่เขาอาจจะให้ดอกเบี้ยกับผู้มีเงินฝากร้อยละหนึ่งต่อปีนะครับ คือสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แต่ไปเก็บ กิจการ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ธนาคารก็เลยได้ส่วนต่างเป็นกำไรนะครับ ก็คือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ทำให้ ระบบจริงๆเนี่ยมีการสูญเสียเงินออกจากระบบไปเยอะ ต้นทุนทางการเงินของบริษัทก็เลยยังแพงอยู่นะครับ ส่งผลให้สภาพคล่องของเศรษฐกิจเนี่ย ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ดีขึ้นกว่าวิธีแรกค่อนข้างมากแล้วนะครับ ข้อเสียก็คือตัวต้นทุน หรือดอกเบี้ย ยังถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับสำหรับการเคลื่อนย้ายเงินทุนผ่านวิธีนี้ กำไรเนี่ยตกอยู่ในมือธนาคารมันจึงไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับระบบเศรษฐกิจเท่าที่ควร เนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นจากการระดมทุนสองวิธีนี้นะครับ จึงพัฒนาวิธีการเคลื่อนย้ายเงินทุนวิธีที่สามขึ้นมานะครับ ก็คือเคลื่อนย้ายผ่านตลาดการเงินครับอ่ะผมขอ อ่ะต่อเลยเนาะมองเห็นเนาะ เคลื่อน ย้าย ผ่านตลาดการเงินครับ โดยมีวานิชนกิจหรือว่าบลจ.เป็นตัวช่วยดำเนินการนะครับ คือบลจ.ทำหน้าที่เหมือนตัวกลางก็จริงแต่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ ข้อสองเนี่ยให้ท่านจำไว้นะครับ พวกธนาคารพาณิชย์ ธนาคารต่างๆ สถาบันการเงินเนี่ย ถ้าเราไปกู้ผ่านเขาเนี่ย ถือว่าเป็นการระดมทุนโดยอ้อม เป็นการเคลื่อนย้ายเงินทุนโดยอ้อมผ่านตัวกลางทางการเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นธนาคาร สถาบัน การเงินนะครับ ส่วนตลาดการเงินครับก็จะเคลื่อนย้ายเงินทุนผ่านเครื่องมือทางการเงินนะครับ เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูเหมือนเดิมนะครับ สมมุติว่าผู้มีเงินออมอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตลาดการเงินครับ อันนี้ก็คือภาคธุรกิจนะครับ เหมือนเดิมนะ วาด copy มาด้านบน ทีนี้ตลาดการเงินเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางแบบโปร่งแสงนะครับ ธนาคารเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางแบบทึบแสง โดยที่เงินทุนเนี่ยจะเคลื่อนที่จากผู้มีเงินออมนะครับ เข้ามาผ่านตลาดการเงินแล้วก็แทบจะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายตรงกลางเหมือนธนาคารเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปยังบริษัทนะครับ อันนี้ก็คือเงินทุนนะครับตรงนี้ เคลื่อนที่ผ่านได้โดยตรงนะครับ เมื่อกิจการมีกำไรนะครับ ก็มีการจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ที่ลงทุนนะครับ จ่ายกลับมาเลยนะครับ ผ่านตลาดการเงิน แทบจะไม่โดนค่าตกนะครับ อันนี้ก็คือกำไร อาจจะเป็นปันผลหรือว่าดอกเบี้ยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องมือทางการเงินที่ใช้ ซึ่งสมมุติว่ารับมาร้อยใช่ไหม ผู้มีเงินออมจ่ายไปร้อยนะครับ เสียค่าจัดการจริงๆแค่ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการนำบริษัทจดทะเบียน ผู้ประกอบการเนี่ยก็ได้ไปเกือบเต็มๆเลยนะครับ พอได้เต็มๆเสร็จก็ไม่ต้องมีภาระดอกเบี้ยต้องจ่ายนะครับ แล้วก็สามารถหรือว่าอาจจะมีก็ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องมือนะครับ แล้วก็จ่ายผลตอบแทนโดยผ่านตัวกลาง ตัวกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเสียค่าดำเนินการที่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากๆ ดังนั้น ตลาดการเงินเนี่ยโดยจึงมีความสำคัญในการที่เป็นแหล่งระดมทุนเป็นนกลไกที่ทำให้การลงทุนมีประสิทธิภาพนะครับ ก็เนื้อหาในหนังสือก็กล่าวไว้เท่านี้นะครับ ที่จริงมันมีวิธีระดมทุนมากกว่านี้อีก เช่นออกเหรียญ ไอ ซี โอ หรือว่าโทเค็นต่างๆ ซึ่งผมก็ขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะอยู่นอกเนื้อหา ทีนี้ผมจะพูดถึงว่าตลาดการเงินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับประเทศไทยของเรา ก็ผมขอเขียนด้วยสีน้ำเงินนะครับ ตลาดการเงินนะครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามตลาดนะครับ อันแรกก็คือ ตลาดตราสารทั่วไปนะครับ อันที่สองก็คือตลาดอนุพันธ์นะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับก็คือตลาดลงทุนต่างประเทศนะครับ โครงสร้างของตลาดการเงินของประเทศไทยก็มี สาม องค์ประกอบนี้ แต่ในการสอบตัว IC Plain นะครับ ก็จะเน้นในส่วนที่เป็นตราสารทั่วไปเป็นหลักเลยนะครับ ตัวอื่นแทบจะไม่ได้พูดถึงนะครับ หรือว่าพูดถึงในสัดส่วนที่น้อยมากๆนะครับ ก็ผมก็จะเน้นในส่วนของตราสารทั่วไปก่อนนะครับ ก็ตราสารทั่วไปนะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็นตลาดเงินนะครับ แล้วก็ตลาดทุนนะครับ ตลาดสองอันนี้เนี่ยมีความต่างกันนะครับ ตลาดเงินที่ใช้ระดมทุนเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ระยะเวลานะครับ เลขกลมๆนะครับ ตลาดการเงินนะก็คือมีอายุน้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ ตลาดทุนก็คือมากกว่า หนึ่งปีนะครับ อะไรบ้างที่เป็นตลาดเงินนะครับ ก็พวกตั๋ว พันธบัตร หุ้นกู้ต่างๆที่มีอายุไม่ถึงหนึ่งปีนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในตลาดการเงิน สำหรับในตลาดทุนนะครับ ก็อาจจะเป็นหุ้นกู้ หุ้นกู้นี่ก็คือตราสารที่ออกโดยภาครัฐนะครับ หรือว่าพันธบัตร หุ้นสามัญ หุ้นบริมสิทธิ์นะครับ แล้วก็ใบสำคัญแสดงสิทธิ์นะครับ ตกขอบหรือเปล่า ขออภัยนะครับ หรือว่าวอลเลนนะ ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ ซึ่งท่านก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละอันเนี่ย อันไหนเป็นตลาดทุน ก็คือให้ให้จำเข้าไปเลยนะ ถ้าท่านไม่ได้ทำงานด้านนี้เนี่ย ถ้าเขาถามว่าอันไหนเป็นผลิตภัณฑ์ในตลาดเงินก็ตอบว่าพวกตั๋ว พันธบัตร หุ้นกู้ ที่มีอายุน้อยกว่าหนึ่งปี แต่ถ้าอยู่ในตลาดทุนนะครับ ก็เน้นหุ้นสามัญ หุ้นบรมสิทธิ์ ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ พันธบัตร หุ้นกู้ ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปี ส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นกู้เนี่ยจะอยู่ในตลาดทุน เพราะว่ามักจะมีอายุมากกว่าหนึ่งปี แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่หุ้นกู้บางตัวที่ออกมาอายุน้อยกว่าหนึ่งปีนะครับ ก็ในการระดมทุนนะครับ ถ้าระดมทุนผลิตภัณฑ์ผ่านพวกพันธบัตร หรือว่าหุ้นกู้เนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนอยู่ในรูปดอกเบี้ยของคูปองนะครับ กับส่วนต่างราคานะครับ อันนี้ต้องจำไว้นะครับว่าผลิตภัณฑ์อะไรให้ผลตอบแทนเป็นอะไร แต่ถ้าเป็นพวกหุ้นสามัญ หุ้นบรมสิทธิ์นะครับ จะได้ผลตอบแทนอยู่ในรูปเงินปันผลนะครับ กับ ส่วนต่างราคานะครับ ก็ให้จำให้ดีนะ ตรงนี้สำคัญนะครับว่าผลิตภัณฑ์การลงทุนในตลาดการเงินแต่ละตัวให้ผลตอบแทนอยู่ในรูปอะไรนะครับ ก็ถ้าเป็นหุ้นสามัญหุ้นบรมสิทธิ์ก็ได้เงินปันผลนะครับ พันธบัตรหุ้นกู้ก็ได้เป็นดอกเบี้ย พันธบัตรเนี่ยออกโดยรัฐบาลนะครับ หุ้นกู้เนี่ยออกโดย เอกชนนะครับ เอกชนก็คือภาคธุรกิจที่ไม่ใช่รัฐบาลนะครับ ก็เรียกเป็นหุ้นกู้ ทีนี้ในการระดมทุนนะครับ ในหุ้นสามัญเนี่ยมันจะมีวิธีระดมทุนเข้ามาในตลาดนะครับ เราเรียกว่าตลาดแรกนะครับ ตลาดแรกเนี่ยจะเป็นแหล่งระดมทุนของผู้ที่มีเงินทุนเข้ามายังธุรกิจที่ต้องการเงินทุนนะครับ ก็วิธีระดมทุนก็เช่น ไอ พี โอ นะครับ ไอ พี โอ ก็คือเสนอขายต่อประชาชนครั้งแรกนะครับ ป ปชช ครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็คือ ไอ พี โอ นะครับ แต่ถ้าเสนอขายแก่ประชาชนทั่วไปมากกว่าหนึ่งครั้งเราเรียกว่า พี โอ นะครับ ไอ พี โอ ก็คือ Initial Public Offering นะครับ ก็แปลตามชื่อนะครับ พี โอ ก็คือ Public Offering นะครับ ก็เสนอขายต่อประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอีกอันหนึ่งที่ระดมทุนเข้าตลาดแรกได้เราเรียกว่า พี พี นะครับ ก็คือ Private Placement นะครับ ก็ เป็นการเสนอขายหุ้น ให้กับกลุ่มคนแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ ก็จะมีการระดมทุนผ่านช่องทางของตลาดแรกทั้งหมด สาม วิธีนี้นะครับ ส่วนพวก อาร์ โอ Right Offering เนี่ยมักจะเกิดขึ้นหลังจากบริษัทเข้าตลาดแรกไปแล้วนะครับ พอเข้าตลาดแรกเสร็จนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็จะนำไปซื้อขายบนตลาดรองนะครับ ตลาดรองเนี่ยถ้ามันก็แยกออกมาอีกนะครับ ก็คือแบบเป็นทางการนะครับ ก็ขออภัยนะ สุดขอบละ ไม่ ไม่เป็นทางการ ตลาดที่เป็นทางการเนี่ย ก็เป็นตลาดที่เรารู้จักนะครับ อย่างเช่นตลาด เซ็ตนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ หรือไม่ก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ หุ้นเล็กของเรานะครับ ที บี เอ็กซ์ นะครับ ตราสารหนี้นะครับ แล้วก็ ที เฟก นะครับ ก็คือตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็คือตลาดที่เป็นทางการนะครับ แต่ถ้ามีการออกหุ้นแล้วจำหน่ายให้ประชาชนแล้ว มีการซื้อขายบนตลาดที่ไม่เป็นทางการหรือว่าทำกันเฉพาะกลุ่มนะครับ เราเรียกว่าต ตลาดไม่เป็นทางการหรือว่าบางทีเราเรียกว่า โอ ที ซี นะครับ คือทำนอกตลาดนั่นเอง ซึ่งอาจจะเป็นพวก forward หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเนื้อหาโดยภาพรวมของบทที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์โจทย์ให้ดูนะครับว่าลักษณะโจทย์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ก่อนจะดูโจทย์นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับ ก็สามารถสนับสนุนผมได้ที่เลขบัญชี ศูนย์ สอง หก สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขารามาธิบดีนะครับ แอดไลน์มาพูดพูดคุยกันได้ที่ Real Estate สองห้าหกสาม นะครับ ขอขอบคุณ จี โอ ที เอ นะครับ Go Trade with Go Trade Academy Trade with Confidence นะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับหน่วยลงทุนนะครับ ท่านสามารถสมัครแอป Finnomena นะครับ แล้วก็ตอนสมัครเปิดกองทุนให้ใส่เลขนี้นะครับ เป็นรหัสอ้างอิง ผมก็จะสามารถเป็นผู้ให้คำปรึกษาการลงทุนกับท่านได้นะครับ เพราะว่าผมมีใบอนุญาตจากกลต.เป็นผู้แนะนำการลงทุนตราสารซับซ้อนประเภทหนึ่งนะครับ ให้กรอกเลข หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 หก ลงไปในตอนเปิดบัญชีเป็นเลขผมนะครับ หรือถ้าท่านมีปัญหาก็สามารถไลน์มาที่ Real Estate สองห้าหกสาม เพื่อสอบถามได้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างโจทย์กันนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอแยกไว้แล้วนะครับ เป็นการตะลุยโจทย์นะครับ ท่านสามารถไปดูวิธีการเฉลยได้ในคลิปวิดีโอชุดนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะโชว์แนวโจทย์ให้ดูเฉยๆนะครับ อย่างข้อแรกเนี่ยเขาถามว่าบริษัทนำไปจดทะเบียนผ่านตลาดหลักทรัพย์ เป็นการระดมทุนรูปแบบใดก็ต้องตอบผ่านตลาดการเงินนะครับ ข้อสองนะครับ เขาถามความแตกต่างนะครับ ระหว่าง Money Market นะครับ หรือว่าตลาดเงินกับตลาดทุนนะครับ ก็มันต้องแตกต่างกันที่ระยะเวลานะครับ โดยที่ตลาดเงินจะต้องน้อยกว่า หนึ่ง ปี ตลาดทุนจะต้องมากกว่า หนึ่ง ปี เช่นอ่ะอย่างตลาดเงินนะครับ ก็ตั๋วแลกเงิน ตั๋วคลังนะครับ ตั๋วตั๋วเงินคลังหุ้นกู้ก็ถูกต้องนะครับ ข้อสอง หุ้นกู้หุ้นบริษัทหุ้นสามัญใบสำคัญแสดงสิทธิ์ก็ถูกต้องนะครับ ส่วนข้อสามเนี่ย ออกจำหน่ายให้แก่ประชาชนทั่วไปเรียกว่า ไอ พี โอ Initial Public Offering อันนี้ผิดนะครับ เพราะว่าไม่มีคำว่าครั้งแรกนะครับ ก็ตอบข้อหนึ่งนะครับสำหรับข้อนี้ ข้อสามนะครับ เขาก็ถามว่าผลตอบแทนในการลงทุนผลิตภัณฑ์ในตลาดการเงินคืออะไร ในพันธบัตรกับหุ้นกู้ ผลตอบแทนเนี่ยอยู่ในรูปดอกเบี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นสามัญหุ้นบรมสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นเงินปันผล ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสี่นะครับ เอ ได้รับผลตอบแทนอยู่ในรูปดอกเบี้ย เพราะว่าลงทุนในพันธบัตร และ บี ก็ได้รับผลตอบแทนอยู่ในรูปดอกเบี้ยเช่นกัน เพราะว่าลงทุนในหุ้นกู้นะครับ ข้อสี่นะครับ ตัวเลือกใดถูกต้อง ข้อแรก บทบาทของตลาดรองเป็นแหล่งระดมทุนผิดนะครับ ตลาดแรกนะครับ ถึงเป็นแหล่งระดมทุน ตลาดรองเป็นตัวเพิ่มสภาพคล่องเท่านั้นนะครับ เพื่อให้ระดมทุนครั้งต่อไปได้ง่ายขึ้น ข้อสอง ซื้อหุ้นกู้ได้ที่ธนาคารกรุงเทพถูกนะครับ เพราะว่าธนาคารกรุงเทพเป็นเอกชน ออกหลักทรัพย์ครั้งแรกให้แก่ประชาชนเป็นธุรกรรมในตลาดรองผิดนะครับ การออกหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยทำได้ในตลาดแรกนะครับ เพราะว่าถ้าออกครั้งต่อไปมันก็จะไม่ใช่ ไอ พี โอ แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรก ครับ ข้อรองสุดท้ายนะครับ ตัวเลือกใดถูกต้องเกี่ยวกับตั๋วแลกเงินนะครับ ตั๋วแลกเงินนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดเงินนะครับ ที่มีอายุ น้อยกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ดังนั้นสภาพคล่องจึงสูงนะครับ ผลตอบแทนจึงต่ำตามหลัก High Risk High Return Low Risk Low Return นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อใดถูกต้อง ในกขอสินเชื่อจากธนาคารเป็นการเคลื่อนที่ เคลื่อนย้ายเงินทุนโดยตรง อันนี้ผิดนะครับ เพราะว่าผ่านธนาคารเป็นตัวกลางนะครับ ไม่ใช่โดยตรงแน่นอน นะครับ ก็เป็นโดยอ้อมผ่านสถาบันการเงินครับ ข้อแรกผิดนะครับ ข้อสอง หุ้นสามัญหุ้นกู้ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ พวกหุ้นกู้เนี่ยขายโดยเอกชนหรือว่าถ้าเป็นพันธบัตรก็ใน ที บี เอ็กซ์ ดังนั้นข้อสองผิดนะครับ ข้อสาม การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ครั้งแรกมิได้เป็นการเคลื่อนย้าย เงินทุนสู่ ผู้ออกตราสารอันนี้ผิดนะครับ ตลาดแรกเงินทุนจะเคลื่อนย้ายสู่ผู้ออกตราสารโดยตรงนะครับ โดยตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีหน้าที่เป็นตัวกลางอำนวยความสะดวกเท่านั้นนะครับ ผ่านตัววานิชธนกิจ ก็ผมก็หวังว่าเนื้อหาที่ผมเอามาทำสรุปให้ในเนื้อหาของบทที่หนึ่งจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ก็รอติดตามเนื้อหาในบทต่อๆไปนะครับ ผมก็พยายามจะอัปเดตให้ไวที่สุด ก็ขอบคุณครับ